แจ็คแล้วตอนนี้ เอาแก๊กแก๊กโอ้ยฟอเรนยิงเฮ้ย
คุณช่างสดใส
ไม่ไม่
ดังฤดูร้อน
ฟอเรนนี่เลือด
ไม่เอาไม่เอาเล่นยาก
ใครอยากเล่นเกม
โอ้โห
ทักทายสัตว์เลี้ยงของข้าสิ
เกม
ไม่ต้องอาย
ไม่หรอก เกม
เวลาจะเป็น
เต็มสิบไม่หัก
โอ้
พละกำลังเป็นรากฐานของ
เต็มสิบหักหมด
รอที่จะได้เฉิดฉายมานานแล้ว
โอ้ยหมดจะหมดแล้วพี่จอนมันไม่รู้ว่ามันจะเปลืองเพชรอีกเยอะเท่าไหร่
ใครอยากเล่นเกมบ้าง
โอ้โหตัวเดิมร้อยล้านครั้งแล้วเนี่ย จะทันไหมเนี่ยยี่หก
ทุกสรรพสิ่งจะต้องก้มหัวให้กับข้า
เฮ้ยใช่ป่ะ เอ้ยไม่ใช่
อีกแล้ว
เขี้ยวของข้ากำลังกระหาย
พี่จอนเอาแก๊กออก ยี่สิบห้าแล้วเนี่ย
I can bench.
อุ้ยจะได้แล้ว
เวลาจะไม่ต้องการ
โอ้โหเพชรไม่รู้หมดยังเนี่ยเกลือเกลือมันมีอยู่พันหนึ่งอ่ะจะหมดเพราะหมดเนี่ยแหละ อ่อนแอ
พลังแฝงเอากลวยมาด้วย พกรวยมาด้วยเหรอ
เฮ้ยดึงดึงเข้าบ่อ มันไม่ใช่ดึงออกเพื่อตีมันต้องดึงเข้าบ่อรู้แล้ว
แต่มาแค่นี้พกรวยมาด้วย
เอาจริงบอทมันจะมาตีป้อมใหญ่แล้วใช่ไหมดึงเข้าบ่อซะเลยแป๊บเดียวตาย
โอ้ทีนี้ไม่มีใครฟาร์ม ที่ตามเมื่อกี้มีคนแย่งฟาร์มใช่
เฮ้ยพี่จอไม่ฟังเลยนะ
กำลัง set rune อยู่
อ๋อ
มันต้องเอา rune ขี้มา
หลุนขี้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป่าทีเดียวตาย หรือเปล่า
ไม่ถึงเขาใช่ไหม
เรา
อ๋อ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ก็ใช่นะเขาก็ใช่นะเริ่มมาเขาเวลห้าแล้วนะ เฮ้ยพี่จอนเอา item สนับสนุนไอที่ slow ความเสียหายไหมได้ไหม ไอที่กดจึ๊บแล้วมัน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ตันด้วยอ่ะตันแล้วก็สร้าง damage อ่ะ นี่ไง
มันสร้าง damage
เวลาหิวนะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้น
อ๋อ ก็สร้าง damage เผื่อนี่ไหมหรือว่าไม่เอา แบบมันคิดว่าควรไหม คือก็ยัง เฮ้ยปลาหมึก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 แดดเดียว
ไปอยู่กับแกร็กมา
ดึงหมึกไม่โดน หมึกตัวใหญ่เกินดึงไม่โดน หมึกแดดเดียวเฮ้ยพี่จอนหมึกแดดเดียวก็ทั่วมันจะตายแล้ว เอา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไอ้นี่ใช่ไหม ฉันแค้นเจ้าแล้วนะ
ไม่มีใครมาอีกแล้ว
เฮ้ย เอาดึง ไปแล้ว เลนบนมันมีตั้งเยอะนะนะ สู้กันยังไงนั่นน่ะเลนบนอ่ะไหวไหม ให้ไปช่วยไหม
เอ้ยไม่ไหว
First blood.
ไปแล้วไปอยู่ไปอยู่ฮิวเมื่อกี้ฮิว
เวลาหิวนะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้น
กดอันตีอะ
ปิ้วเปียอย่างเงี้ย
ตายเลยอ่ะ
ปิ้วเปียอย่างเงี้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไอ้นี่ใช่ไหมฮะไอ้นี่ใช่ไหมไอ้นี่ใช่ไหม เออ
Your tower has been destroyed.
แค่นี้เหรอ ไปดีกว่าขอโทษครับ แป๊บแป๊บแป๊บเอาใหม่เอาใหม่ เงี้ย ไอ้นี่เลือดน้อย เออเออ
เรียนตีแล้วจะตายละ
ไม่ไม่
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ไม่ดอมไม่ยอมโดนแน่ นี่สวัสดี ไม่ไม่ไม่ ปึ๊บเออปาก
มาอยู่
โอ้โหเฮ้ยยอยโอ้โห
Defeated.
อ๋อไอไอตัวที่พี่จอนบอก
Kill.
เฮ้ยพี่จอนคลิปคลิปมันตีป้อมใหญ่เลย
Dragon and Slayer
ดึงคลิปมาก่อน
have appeared.
ไม่ให้ตี
An enemy has been defeated.
<laughs> ดึงคลิป ตอนเอาที่ดึงดึงคลิปอะ ตอนดึงบอทเข้าบอร์ดด้วย จะมันเดิน
ชอบกินดิบ
เฮ้ยมันไกลเกินเสียดายเกิน เสียดายเสียดายไกลเกิน เฮ้ยเล่นบนเล่นบนคลิกซี่คลิกซี่ อ๋อ เฮ้ย โอ้โหว่าแหละมันดึงไม่โดน มันบอดยึกยักไประวังด้วยนะมันกด skill อะลิงหนีเลย โอเค ได้ได้เอ้ยมันกด skill แล้วพี่จอน
Ally has been defeated. Enemy double kill.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฮะ ดูดแล้วค่อยโดด ดูดโดดไม่เก่งแค่ ไม่ใช่นั่นนั่นนั่นดึงเขาบอกเลย
ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยคลิกนี่ จะดึงไอ้ตัวนั้นน่ะได้คลิกซี่
An enemy has been defeated.
โอเค
An ally has been defeated.
ไอ้นี่ใช่ไหมแป๊บเดี๋ยวดึง เข้ามาดีเข้ามาดี ชึบ
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ไม่เป็นไรแค่แบบจุกจักจุกจักอะได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่นี่นี่พี่ยัน เงียบ โอ้ยไกลเกิน เออมันอยู่นี่เลยแป๊บแป๊บให้มันไกลๆอะชวบเออ ไม่หนีไม่หนี มันได้แค่นี้แหละเฮ้ยมันจะไปเร็วเอ
An enemy has
อ
สุดยอด
been defeated.
โอเค
กลัวมึกกลัวมึกกลัวมึกกลัวสมิง
เอาปลาหมึกไหมพี่จอนอร่อยอร่อย
ชอบกินดิบ
เนี่ยเอาเอาเอาอยู่นี่ดีกว่า
ป้อมเลนมังกรของเรา
อีกตัวใช่ไหม
An ally has been
ถูก โจมตี
นี่ใช่ไหม
defeated.
ง่ำเอ้ยโห วืด ดูด
ทุกอย่าง
ง่ งำงำงำ
An enemy has been defeated.
ไอ้นั่นไปไหน โอ้โหพี่จอนเพื่อนเลยคนจะดึงโอ้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. Ultimate!
พี่จอนสามวิคุณดาวอยู่คุณดาวอยู่ เอาติดมังกร มังกรเก๋กะจริงๆใครก็ได้ไปครับ เฮ้ยป้อมล่างเราบางยิ่งกว่า
An ally has been defeated.
กระดาษเลย งับอ้าวไม่โดนนี่หว่าคิดว่าโดน
ช้อนส้อมไม่ต่ำและไม่เคย
ป้อมล่างป้อมแรกเราก็บางเหมือนกันนะดูดันบางไม่เจงไม่เกรงใจใคร เนี่ยเห็นไอ้ดูดแล้วเนี่ยไอ้ป้อมมันตีเป็นล้านครั้งแล้วมันไม่ตายสักที
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โหไม่โดนด้วย ดูดันไม่เกรงใจเฮ้ยอย่าให้อย่าให้คีปมันเข้าป้อมเรานะไม่งั้นเนี่ยแบบดูดันไม่เกรงใจใคร โอ้โห ได้แค่เนี้ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
บอด นี่
Onslaught.
ดูดู
An ally has been defeated.
ดูบอดเลือดเยอะแค่ไหนอะป้อมตีโอ้โหกว่าจะ
You have defeated an enemy.
ตาย ป้อมตีทั้งสองรอบเลยอ้าว
An enemy has been defeated.
ตัวจริง ดึงไม่โดนดึงว่า ดอท จะเย็นดอทเอ้ยไม่ใช่ดอทบอทเอ้ย
Onslaught. An enemy has been defeated.
เอาเพื่อนถ้าเพื่อนยิงไม่โดนนะก็ดีแล้วกู ดึงอะ เงียบ <laughs> อยากอยากเผื่อพี่จอยจะอยากดูอาการเป็นโควิดหรือเปล่า บ๊ายบาย <laughs> ไม่ใช่
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย เมื่อกี้ดันไปฆ่าฆ่าคีบเหรอ เหมือนจะโดนคีบนะเนี่ยดึงหมึกตัวตั้งใหญ่อ่ะตั้งเบ้งอ่ะ เฮ้ยดึง ออก จ้ะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เฮ้ยบอล
Your tower has been destroyed.
เร็วไปเยอะ เดี๋ยวดึงเข้าโอ้
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โหวาร์ปไม่เข้า บอดมันตีวาร์ปไม่ออก เร็ว
Executed.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โห บอดใช้ skill พี่จอน ดึงบอดไม่ได้มันจะ warp กลับบ้านเลยไม่ต้อง warp กลับแล้วเนี่ยตอนเนี้ย จะ warp จนไม่ต้อง warp แล้วเพราะบอดมันปวดรัวๆเลย ดึงก็ไม่โดนมันโถบอดนี่มันเดินแนวโค้ง บอดแบบดูดันไม่เก่ง เฮ้ยมันจะเกิดแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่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 โอ้โหหายแล้วหายแล้วป้อมแตก
Been destroyed.
อิ่วอิ่วโอ้ยโอ้ยมานี่เอาเอาคีบเกะกะอีก ดึงโดนคีบอีกแบบ
An ally has been defeated.
โอ้โหเพื่อนตายแบบ ดุดันไม่เก่งใจใคร ปิ้วโอ้โหคีบอีกแล้วหยุดเกะกะนี่คนจะดึงมา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยมานาหมดดึงไม่ได้ มานาหมด พี่จอนมานาหมด ของจริงมานาหมดของจริง
An enemy has been defeated.
โอเคได้ละ แป๊บนะตอนดึงดึงแบบดูดันไม่เกรงใจใครหรอก
An ally has been defeated.
เอ้ยติดคน ต้องดึงเข้า บ่อใช่ไหมถ้าเกิดเข้าป้อมเดี๋ยวป้อมแตกแป๊บ
Your tower has been destroyed.
มานาหมดเลยหมดหลอดเลย ดึงเข้าป้อมนะ
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยไอตัวนี้โอ้ว่าเร็วอีกอ่ะดูดเลยถ้าอยากมาเอามามาเต็มที่เลย
ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้ยก่อเกิ
An enemy has been defeated.
ดจากนิ้ว เกะกะเฮ้ยจะดึงเออนั่นแหละรอก่อนห้าวิห้าวิ
An enemy has been defeated.
ดึงเขา บอก เฮ้ยเฮ้ยมี skill กระโดดด้วย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เฮ้ยอย่าผลักมันนะ โอเค ยังยังไม่ได้โอ้อีกนิดนึงสี่วิ
Executed.
ไม่ไม่ไม่
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
นิดนึง โอเคได้แล้วได้แล้ว
Your tower has been destroyed.
ดูดดูดดังไม่เก่งเนี่ย
An ally has been defeated.
บ้านกันโหด เฮ้ยแป๊บรอให้มันอยู่แคมป์ตรงป้อมบ่อก็จะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อะไรครับมันทำกระโดดอะไรเราเลื่อนไม่ลดด้วยนะมานาก็ไม่ลด เออว่ะจริงไหม เฮ้ยเออว่ะมันมันไม่ใช่แค่ว่าเขาตีแรงนะมันไม่ใช่แค่เราตีเขาแรง
Victory!
เพราะป้อมบอดคือเพราะว่าเรามีเลือดได้มานาเต็มไงแค่คูลดาวอย่างเดียวอะ เพราะว่ามันไม่มี